สวัสดีค่ะ โทษฐานที่นัตตี้นำกล้อง Sony A5000 ไปใช้ที่ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกถึงความรู้สึกจากผู้ใช้จริงแบบไม่อิงความสามารถทางการถ่ายภาพใด ๆ เลยนะคะเจ้ากล้อง A5000 นะคะ ดูจากตัวมันน่ารักน่ารักแบบนี้ อันนี้คือกล้อง mirrorless นะคะ เรา mirrorless แปลว่าอะไรวะ ช่างมันเถอะ ซึ่งเป็นกล้อง mirrorless ที่ราคาประหยัดมากค่ะ เลขที่ออก 1 8 จุดจุดจุดเป็นกล้อง mirrorless ที่ราคาไม่ถึง 20,000 ค่ะ ซึ่งขึ้นต้นด้วย 18 ด้วย คิดว่าเป็นราคาที่ถูกมากเลยนะคะ มาดูที่ body กันก่อนนะคะ อย่างที่เห็นว่าอันนี้มือนัตตี้อ่ะเป็นมือที่เล็กมากนะ คือแบบมือเท่าเด็กเลยอ่ะ ก็เทียบกับ iPhone นะคะ อันนี้ iPhone 5 นะคะ ดูขนาด จริงๆแบบสั้นกว่า iPhone 5 เห็นไหม มันน่ารัก แล้วก็จับถนัดมือค่ะตรงเนี้ย เห็นไหมตรงเนี้ยมันโค้งออกมาทำให้เราจับถนัดมือ จึงจึงจึงเลนส์ที่ให้มาคือเลนส์16-50 เป็นถือว่าเป็นเลนส์ที่ครอบคลุมนะคะ ก็คือมันได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกล เออใช่ มันได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกลเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ เป็นแบบที่พับแบบมีสายแบบเนี้ยเขาเรียกอะไร cap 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 นี่แหละที่ AV value มีขายนะคะ เอาไว้กันแบบทำอันนี้หายไง ต่อไปมาดูอันนี้ค่ะสำคัญมากสำหรับสาวๆ กล้องพับได้ด้วย กล้องพับกลับมาเซลฟี่ได้ค่ะสำคัญมากเนาะเวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยบางทีแบบไม่มีใครมาถ่ายรูปให้นะคะ เราต้องถ่ายรูปเองนะคะ เราต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ มีสองสีนะคะ สีดำแล้วก็สีขาว มีแฟลชในตัวด้วยนะคะ เออนี้ไม่ต้องกลัวความมืดอีกต่อไป มาดูปุ่ม ปุ่มค่อนข้างน้อย ปุ่มมันน้อยก็ใช้งานได้ง่ายนะคะ แต่สำหรับมือโปรที่ใครที่ชอบ manual นะคะ อาจจะคันมือนิดนึง ถ้าแบบชอบแบบปรับอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโดยส่วนตัวนัตตี้ไม่ค่อยแบบถ่ายรูปไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ก็เลยถนัดอะไรที่แบบสะดวกสะดวกใช้แบบนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบระบบอัตโนมัติ <laughs> ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากคือระบบอัตโนมัติของเจ้าตัว Sony A5000 นี่แหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นระบบอัตโนมัติแบบอัจฉริยะค่ะ ก็คือพึ่งสมองมันดีกว่านะคะ อย่าพึ่งสมองตัวเอง <laughs> เดี๋ยวว่าพัง อ่ะ มาดูถึงเลนส์นะคะ เลนส์ตัวนี้พลังแห่งการซูมมันสุดยอดมากๆ ดูภาพกันเลยดีกว่าค่ะ มีภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่นัตตี้อยู่ด้านล่างก็ถ่ายภาพกว้างมายืนคุยกับเพื่อนๆ เพื่อนๆด้านล่างนะคะ แล้วก็ทดสอบทดลองซูมสุดๆค่ะ ก็ได้ภาพแบบนี้ค่ะ ดูสังเกตว่าแบบมันค่อนข้างที่จะคมชัดนะคะ ก็เห็นนินจาอยู่ด้านบนเลยเห็นไหม ส่วนภาพนี้เนี่ยก็ถ่ายระยะปกตินะคะ สามารถเก็บได้ครบเลยเห็นไหมแล้วก็ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรเลยนะคะอันนี้เป็นแบบไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยเป็นใช้อัตโนมัติอัตโนมือมากๆซึ่งพอลองซูมเข้าไป ใกล้ๆนะคะคุมซูมสุดระยะก็จะได้แบบนี้เห็นชัดเจนเลยเห็นไหม ชอบอันนี้มากค่ะชอบการซูมมากเพราะว่าเวลาเราสายตาสั้นน่ะเรามองไม่ถึงน่ะเราซูมเข้าไปอ่ะใช้กล้องแทนสายตาเราได้ดีมากเลยนะคะเวลาเราแอบชอบใครนี่เราอยู่ไกลๆแต่ว่าเราซูมเข้าไปใกล้ๆก็ได้เหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้ภาพวิวดูดีซากุระร่วงหล่นลงมานะคะเริ่มเป็นช่วงแบบซากุระหล่นแล้วมันสวยมากนี่เอโดะวันเดอร์แลนด์ค่ะ ก็เก็บภาพต่างๆมาฝากนะคะ มาดูภาพอาหารกันเถอะ <laughs> เริ่มหิวอีกแล้ว ภาพมุมกว้างก็เก็บอาหารอะไรต่างๆสีสันก็คือสมจริงอะสีสันสดใสสมจริงนะคะ ถ่ายอาหารแล้วก็น่ากินดีหรือว่าเราหิวตลอดเวลาอยู่แล้วไม่รู้ นี่อาหารถ่ายใกล้ๆค่ะ คืออันเนี้ยต้องบอกว่ามันจะมีปัญหาเรื่องนิดนึงต้องบอกก่อนว่ามันจะโฟกัสช้านิดนึงนะคะด้วยอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่นัตตี้มีความรู้สึกว่ามันโฟกัสช้านะคะอาจจะ ไม่รู้เหมือนกันอะแต่แบบราคาประมาณนี้นะคะก็ต้องมีข้อเสียกันบ้างอย่างเช่นเวลามืดๆอย่างเงี้ยเราถ่ายเนี่ยมันก็จะเหมือนมี noise ขึ้นมาค่ะแต่พอเราถ่ายไปปุ๊บภาพที่ได้มามันจะไม่ได้มี noise เยอะขนาดนั้นนะคะ noise ก็คือแบบเวลาดำๆแล้วมันจะมีจุดๆๆๆๆอะซึ่งรับได้ซึ่งโอเค รับได้ในราคานี้นะคะ วินี้อร่อยมาก ตกลงรีวิวกล้องหรือรีวิวอาหาร <laughs> เนี่ยเวลามืดๆเห็นไหมมันจะเก็บภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเวลามืดๆอะไรแบบนี้มันก็อาจจะต้องอาศัยการแมนนวลค่ะถ้าเกิดว่าเราถ่ายตอนมืดๆน่ะมันต้องใช้ฝีมือนิดนึงเพราะว่านัตตี้ก็แบบอัตโนมัติตลอดเวลาอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันมืดอะค่ะเราก็อาจจะแบบ ดัน ISO ให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบใช้ F ต่ำๆเหรอหรือใช้ต้องใช้ F สูง ไม่รู้ <laughs> ต้องไปถามผู้รู้ นะคะ พักกินขนมแป๊บนึงเหนื่อย โอเคอีกอย่างหนึ่งค่ะเลนส์ที่บอกว่าเลนส์กว้างนะนอกจากแบบเซลฟี่ตัวเองได้ดีเนี่ยจะบอกว่าเวลาที่เราถ่ายภาพในห้องอะค่ะห้องพักต่างๆอย่างเงี้ยเวลาเราเข้าไปในห้องบางทีห้องมันแคบใช่ไหม บางทีกล้องมันก็เก็บได้ไม่ทั่วค่ะเราต้องแบบเดินห่างๆออกมาแต่เลนส์เนี้ยที่ให้มา มันดีมากดูนะคะอันนี้คือห้องน้ำค่ะห้องน้ำแคบๆใช่ไหมที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือที่พักเขาก็จะค่อนข้างกระทัดรัดนะคะ ก็ถ่ายภาพเนี่ยกล้องมันก็จะเก็บได้ค่อนข้างครบเลยทีเดียว นี่เห็นไหมแคบๆนะคะแต่เก็บได้ครบเลย เนี่ยค่ะ หลายคนอยากรู้เรื่องเซลฟี่ใช่ไหมคะ จะบอกว่าเจ้า A5000 นะคะ มันมีคุณสมบัติมีของเล่นให้เราเล่นเยอะเลย โดยเฉพาะเอฟเฟกต์สีนะคะ ชอบมาก เอฟเฟกต์สีคืออะไร เอฟเฟกต์สีก็เหมือนแบบเวลาเราถ่ายภาพไปแล้วเราเอาภาพไปแต่งเพิ่มอะค่ะ ภาพที่เราไปแต่งเพิ่มอาจจะแบบแต่งให้เป็นแนวฟุ้งฟิ้งหรือว่าปรับผิวนวลอะไรแบบเนี้ย เจ้าตัวเนี้ยทำแบบหน้าเนียนได้ด้วยอะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะกล้องฟุ้งฟิ้งอะมันสามารถเป็นกล้องฟุ้งฟิ้งได้ค่ะ แล้วก็ปรับระดับได้ระดับต่ำระดับกลางแล้วก็ระดับสูงสำหรับวันไหนที่แบบหน้าเยินเยอะ ก็ปรับระดับสูง ถ้าวันไหนแต่งหน้ามาก็ใช้ฟุ้งฟิ้งระดับต่ำนะคะ จึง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 ไปดูภาพกันเลยนะคะ ถ้าปกติไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรเลย ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลย มีโหมด toy กล้อง toy มันคือการเลียนแบบกล้อง toy ค่ะ กล้อง toy คือกล้องของเล่นอะไรเงี้ย ถ้าถ่ายภาพออกมาแบบดูมีได้อารมณ์หนึ่งเหมือนกันนะคะ มีโทนสีสดใส แล้วก็ เรโทร เนี่ยค่ะ เรโทรจะแบบเก่าๆ ขาวดำค่ะ ขาวดำเท่ๆ เนาะ ขาวดำแบบ contrast แรงๆ นิดนึง เท่ๆ อันนี้ชื่อโหมดว่า soft focus ก็จะมีระดับต่ำ ระดับสูง ระดับกลางอะไรแบบเนี้ย ก็จะเบลอๆไปเลย ฝันฝัน ฝันฝัน ฝัน ฝัน สีน้ำค่ะ โหมดสีน้ำ มีโหมดสีน้ำแบบ2แบบ สีน้ำแบบเบลอๆกับสีน้ำแบบมีเส้น อันนี้คือภาพวาด ภาพวาดจะมีเส้น สีเดียวโทนเข้มก็คือขาวดำเนาะ เขาเรียกว่าโหมดภาพวาด HDR อะไรเนี่ยแหละ เก๋ๆอ่ะ คือไม่ต้องเอาภาพไปแต่งเพิ่มอะค่ะ ก็ใช้ได้เลย มีพวกแบบเอฟเฟกต์ดึงสี อยากให้สีแดงเด่นสีเดียวก็ได้ ที่สำคัญที่สุดนี่คือเอฟเฟกต์ soft key ค่ะ ชอบอันนี้ที่สุดเพราะว่าเป็นภาพโทนสว่างนุ่มนวลจะญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย จะดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ จะเอาเป็นภาพสีฟ้าๆนิดนึง น่ารัก เราเหรอ <laughs> กล้อง เรื่องแบตมันอึดมาก นัตตี้ไปญี่ปุ่นคือภาพที่ถ่ายมาทั้งหมดเนี่ยคือไม่ได้ชาร์จแบตเพิ่มเลยค่ะ เพราะว่าลืมเอาที่ชาร์จแบตไป <laughs> แต่ว่าชาร์จแบตไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะ ซึ่งใช้ได้เต็มที่เนี่ย3วันเต็มๆเลย ถ่ายได้เยอะมากนะคะ มาดูวิดีโอกันนะคะสำหรับวิดีโอนะนัตตี้ไปถ่ายมาก็คือแบบไม่ได้เปิดกันสั่นอะไรเลยอะคือถ่ายแบบง่ายๆ หรือเรียกอย่างว่าถ่ายแบบโง่ๆไปดูภาพกันนะคะ อันนี้ก็คือออกจากสนามบินนะคะ ออกจากสนามบิน นั่งรถไฟ ก็โอนะ ก็นิ่งอยู่มือนิ่ง มือนิ่งหรือกล้องช่วยก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็คือโอยดันนะคะ เราไปถ่ายโอยดันกำลังจะออกแสดง สวยเนาะ ที่นี่คือเอโดะวันเดอร์แลนด์นะคะ ใครที่อยากไปเที่ยวก็ไปได้เลย มันน่าไปมาก มันน่าเที่ยวมาก ก็คือนั่งรถบัสจากนาริตะไปไม่ถึง 2 ชั่วโมงตื่นมาถึงนิโกะเลย
たちの華やかな衣装や暮らしを支えたのは、お大尽と呼ばれる富裕な商人たちでおります。花魁道中や気分こと紀伊国屋文左衛門が吉原に遊びに来ても花魁の顔を拝むこと。
นี่คือวิดีโอค่ะที่เอามาฝากนะคะ แต่มันก็กันสั่นได้ดีนะ แล้วก็เก็บเสียงได้โอเคเลยค่ะ เอาเป็นว่าเจ้ากล้อง A5000 ตัวนี้นะคะ เป็นที่รักของนัตตี้มากๆเลยนะ ก็เวลาไปไหนก็จะเดี๋ยวพกไปด้วยพกง่ายๆอย่างนี้นะคะ ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆ น่ารัก เล็กพริกขี้หนูแบบนัตตี้นะคะ เหมาะสมกันไหมล่ะ <laughs> หลงตัวเอง อย่าลืม subscribe channel AV Value นะคะ ก็จะมีข้อมูลดีๆ รีวิวกล้องจากพี่เป๊ปซี่ พี่ชาญนะคะ แล้วก็พี่ก๊อฟนะคะ มารีวิวกล้องแบบมืออาชีพต่างๆให้ทุกคนได้ฟัง ได้ดูได้ชมกัน ส่วนนัตตี้ก็จะมารีวิวแบบบ้านๆน่ะ รู้บ้างไม่รู้บ้าง เอาเป็นความรู้สึกจริงๆที่ได้ใช้กล้องต่างๆนะคะ อันนี้เป็นกล้องแบบผู้หญิงผู้หญิงก็ต้องให้ผู้หญิงรีวิวใช่ไหมล่ะขออนุญาตฝากผลงานนิดนึงนะคะสำหรับนัตตี้ตอนนี้ก็มีถ่ายรายการท่องเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตัวเอง ชื่อรายการว่าอาริงาโตะโกไอมัสซึ่งจะบอกทุกราคาค่าใช้จ่ายในการเดินทาง กิน ที่พักที่เที่ยวทุกอย่างนะคะ ใครที่วางแผนจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่แล้วเนี่ย ก็ดูรายการแล้วก็วางแผนการท่องเที่ยวได้เลยสบายๆนะ ทุกวันเสาร์ 11:30 นถึงเที่ยงทางช่องนาว 26 นะคะ แล้วก็ฝาก Subscribe Channel ของนัตตี้ด้วยนะคะ Channel นัตตี้สรันพัฒน์ นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คราวหน้าจะมารีวิวกล้องตัวไหนก็ request กันมาได้นะคะ ถ่ายรูปคนเดียวก็ได้เหมือนกันไม่ต้องง้อก็ได้